สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุ่นมาเองเลยนะคะ วันนี้เราจะไปคาเฟ่กันนะคะ ก็จะไปหากาแฟขนมเค้กกิน แล้วก็จะหาที่ให้น้อง Maryam ได้วิ่งเล่นด้วยนะคะ เราจะไปที่ไหนกันนั้น เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงร้านคาเฟ่แล้วนะคะ ร้านคาเฟ่ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านหมาใจดำ Coffee ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าไปดูบรรยากาศภายในร้านดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยค่ะ เราจะไปสั่งเครื่องดื่มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยหาที่นั่งกัน
ภายในร้านนะคะ นอกจากจะมีเครื่องดื่มนะคะ ยังมีอาหารและขนมเค้กมากมายเลยนะคะ อีกทั้งยังมีมุมของเล่นไว้จัดจำหน่ายด้วยนะคะ
อุมัดงอแงนิดหน่อยนะคะ เราก็ป้อนนมให้อุมัดนอกสถานที่แล้วกันนะคะ มายาม มายามขา มายามทำอะไรอะลูก มายามมาเล่นทรายตรงนี้ไหม มายามขา นี่นะคะ ตรงนี้มีที่เล่นทรายให้เด็กๆด้วยนะคะ โซนตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้เราให้ Maryam เล่นทรายไปสักพักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันค่ะ เดี๋ยวให้เขา enjoy กับการเล่นทรายก่อนนะคะ ไปให้อาหารปลานะคะ เราไปซื้ออาหารปลามา นี่ถุงเท่าไหร่คะ
10 บาท
อ๋อถุง10 บาท ไม่ย่ำ ไป ปลาอยู่ไหน นี่นะคะ ระหว่างรอให้คุณเมเรียมให้อาหารปลานะคะ ดูคนนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกระต่ายกันต่อ ไปไหม ไปดูกระต่ายไหมคะ ไปไหม ไปไหม กระต่ายอยู่ตรงไหน ลองชี้ซิกระต่ายอยู่ตรงไหนคะ แม่ยำ ฮะ ไป นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระต่ายกันเลย นี่แม่ยำ กระต่ายอยู่นี่ นี่นะคะ เมเรียมก็ยังอยากเล่นกับกระต่ายอยู่ใช่ไหมคะ แต่กระต่ายก็ไม่ออกมาเลย ใช่ไหม กระต่ายออกมาไหมคะ กระต่ายออกมาหาไหมคะ ไม่มาใช่ไหมคะ นี่นะคะ
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านโดยรวมนะคะ
สำหรับทริปนี้นะคะ เราก็ <laughs> สำหรับทริปวันนี้นะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ คุณเมเรียมเป็นยังไงบ้างคะทริปวันนี้ เดินเล่นจนเหนื่อยแล้วนะคะ แล้วก็เจอ พี่หรือว่าวัยใกล้เคียงกัน เมเรียมก็จะกลัวนิดนึงนะคะ เมื่อกี้วิ่งหนีนะคะ แล้วก็เกือบจะตกน้ำแล้วนะคะ ถ้าคว้าไว้ไม่ทันนี่เมเรียมตกน้ำแน่นอนนะคะ ดูหน้า ดูหน้า ยิ้มหวานยังไง ยิ้มหวานไหม ยิ้มหวานไหม ไป เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านละ นี่ก็จะเป็นคาเฟ่สำหรับครอบครัวก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีโซน ส่วนใหญ่จะเป็นโซน outdoor นะคะ ก็ บรรยากาศมันร่มรื่นอยู่แล้วเนาะ ผู้ใหญ่ก็นั่งจิบกาแฟไป เด็กก็วิ่งเล่นกันไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ตามกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไม่ยอมบ๊ายบายเหรอ